สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสอนแต่งตัวเหมือนแบบ ตัวละครเรานะ แต่อันนี้แต่ให้แต่งตัวสวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่ให้เหมือนเราก็ได้นะ แล้วให้แบบให้เรามากดตรงนี้แต่งนี่นี่ สำหรับใครรู้แล้วก็อันนี้นะ แล้วให้เรากดตรงนี้นี่นี่ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้แหละ แล้วก็กดตรงนี้ค้นหาอะไรเงี้ย แล้วก็กดตรงนั้นเลย แล้วก็ กด ไอเว้นช่องอะเว้นช่อง เออ กี่ กี่ กี่อะไรนะ ให้ถึงสิบเอ้ให้ให้ เว้นช่องกี่บรรทัดก็ได้ นะ อ่ะสมมติเราจะให้ อะไรนะขอลบหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ย อ่ะเว้นกี่บรรทัดก็ได้แล้วเราพอกดแล้วปุ๊บ นี่จะมีสวยๆเลย อ่ะเลื่อนไปเรื่อยๆ ก็จะมีทรงผมมากมายที่กำลังรอคุณใส่อยู่ อ่ะอันนี้เราสอนแล้วนะสอนแล้วนะ อ่ะ ค่ะอันนี้สอนแล้วนะใครที่ยังไม่รู้ก็ ก็อันนี้ได้มาทำได้นะ บายบ๊ายบาย